พี่ไม่ต้องฝืนก็ได้นะ
พี่ไม่ได้ฝืน แค่พยายามวิ่งให้ทันคนข้าง
พี่รู้ไหม เวลาวิ่งไปข้างหน้า มันเหมือน เราวิ่งตามใครบางคน ที่ไม่รู้ว่าเขาจะหันกลับมาหรือเปล่าอ่ะ
ก็ถ้าเขาไม่หันกลับมา เราก็ต้องวิ่งให้เร็วพอที่จะวิ่งข้างๆเขา
แต่บางคน ไม่ต้องวิ่งก็อยู่ข้างๆเขาแล้วนะ